ได้หลบงานหนีร้อนมาเชียงใหม่ทั้งที ผมกับยุ้งกะจะขี่มอไซค์ไปตามหาทะเลหมอกกัน แต่มันดันตื่นสาย สายแล้วเพื่อน เอามือถือมาจ่ายตังค์แล้วไปตามล่าหาของอร่อยเชียงใหม่กินกัน กิน breakfast กันก่อนที่ร้านใต้ถุนบ้าน ไหว้พระทำบุญกันหน่อยที่วัดเจ็ดยอด โบราณสถานเก่าแก่เจดีย์รูปทรงแปลกตา แวะกินอาหารเหนือแต๊ๆ rare item
ว้าว
เฮ้ยเดีย ร้านไหนก็ปิ๊บจ่ายได้ แถมมีอีคูปองลดได้ด้วย แมนๆอย่างเราเห็น street art แล้วใจสั่นทุกที ขี่รถมาสูดโอโซนที่อ่างแก้วมอชอเฮ้ย มีข้อความเตือนว่าแถวนี้มีส่วนลดด้วย เริ่มหิวอีกแล้ว จัดหมาล่าชุดใหญ่ ย่างร้อนๆจากเตา เล่นเอาเราสองคน ซัดหมาล่าจนลิ้นชา งั้นหาอะไรหวานๆกิน เอ้าชนแก้วกันหน่อย เราไปไม่ถึงทะเลหมอก แต่ขอบอกว่าทริปนี้สนุกมากกว่าเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวค่อยปิ๊บจ่าย มากินกันต่อ ไว้หนีงานมากันใหม่นะ